เมื่อวันหนึ่งนั้นได้มาหมายถึงวันกิยามะห์นั้นลายะตะกัลละมุนัฟส์จะไม่มีชีวิตใดพูดขึ้นมาได้อิลลาบิอิซนินอกจากอนุมัติของพระองค์ วันนั้นไม่มีใครพูดไม่มีชีวิตใดที่พูด บนหน้าดุนยามันจ้อขนาดไหนวันนั้นมันพูดไม่ได้ จะพูดได้ก็ต่อเมื่ออิลลาบิอิซนิ เนื่องจากการอนุมัติของพระองค์อัลลอฮ์เท่านั้น ฟามินฮุมชะกียุวะซาอีด ในหมู่มวลมนุษย์นั้นอัลลอฮ์บอกว่าดังนั้นในหมู่พวกเขานั้น นะครับมีชะกียุวะซาอีดมีพวกชั่วๆพวกที่มีความทุกข์ระทม แล้วก็มีคนดีที่ซาอีดที่มีความสุข ชะกีคือชาวนรกซาอีดคือชาวสวรรค์นะครับอัลลอฮ์บอกว่าฟะอัมมันลาซีนะชะกา ฟะอัมมันลาซีนะชะกูส่วนพวกชั่วๆพวกที่ทุกข์ระทมนั้นฟะฟินนาร์ พวกนี้คือพวกที่อยู่ในไฟนรก ละฮุมฟีฮาซาฟีรูวะชะฮีก และสำหรับหมู่พวกเขาในหมู่พวกเขานั้นมีการซาฟีร มีการ ถอนหายใจอย่างแรง แล้วก็มีการสะอึกสะอื้น นะครับ ท่านครับ เวลาเราทำอะไร บางสิ่งบางอย่างเกิดอาการถอนหายใจ อุลามะบอกว่า ไม่สมควรทำไม่สมควรทำ บทถอนหายใจแบบหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าไม่สมควรทำเพราะมันเป็นพฤติกรรมของชาวนรกเขา นะครับ ชะฮีกสะอึกสะอื้นตีโพยตีพายเอะอะโวยวาย มีคนตายอนุญาตให้ร้องไห้ได้ เสียใจได้ แต่สะอึกสะอื้นตีโพยตีพายไม่อนุญาต เป็นพฤติกรรมของชาวนรกเขา นะครับท่านต้องจำกัดว่าเอาไว้ให้เขาบ้าง อย่าไปเก็บเรื่องของชาวนรกมาทำ นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าคอลิดีนะฟีฮามาดามาติชัมซุวัลอัรฎ์ อัลลอฮ์บอกว่าพวกเรานั้นจะอยู่ในสภาพอย่างนี้ตลอดไป สภาพที่อยู่ในนรกอย่างนี้เขาจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปคอลิดีนะฟีฮา มาดามาติสมาวาตุวัลอัรฎ์ตราบใดที่ชั้นฟ้าต่างๆแผ่นดินต่างๆยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นสภาพจะหมดไปก็ต่อเมื่อฟ้าละลายไป แผ่นดินสูญสิ้นไป มันไม่มีวันนั้นครับ ในเมื่อมันไม่มีวันนั้นพวกนี้ก็เจอสภาพอย่างนี้ตลอดไป อิลลามาชาอะร็อบบุกนอกจาก พระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้ามันจะไม่เป็นอย่างนี้ก็คืออัลลอฮ์ต้องการอะไรมันก็จะเป็นไปตามคำสั่งของอัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นสภาพของพวกเขาก็เจออย่างนี้ไป ถ้าอัลลอฮ์ประสงค์อย่างอื่นพระองค์ก็จะทรงเปลี่ยนให้นะครับ อินนะร็อบบะกะละฟะอาลุลลิมาจุรีดแน่นอนพระผู้เป็นเจ้าของเจ้านั้น ฟะอาละแปลว่าทำฟะอาล ทำอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แน่นอนพระผู้เป็นเจ้าของเจ้านั้น พระองค์จะทรงกระทำสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์อย่างเด็ดขาดแน่นอน ไม่มีการต่อรองไม่มีการติดสินบน พระองค์ประสงค์สิ่งใดกับใครคนไหนก็เป็นแบบนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้น นี่คือตัวหนึ่งที่ช่วย อธิบายในคำตอบที่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีบอกกับพวกมันที่พวกมันถามว่า เมื่อพวกมันตายไปแล้วก็ดูกปนแล้วนะครับเป็นเถ้าเป็นดินไปแล้วยังจะต้องฟื้นขึ้นมาใหม่อีกหรือ แล้วก็ปู่ย่าตายายของมันด้วยไหม อัลลอฮ์ให้ท่านนบีตอบว่าแน่นอน คนในยุคก่อนๆหรือยุคหลังๆจะถูกย่อมถูกรวบรวมมาไว้ตามเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับ ซุมมาอินนะกุมอัยยูฮัดดอลลูนันมุกัซซิบุน อัลลอฮ์บอกว่า หลังจากนั้นแล้ว แน่นอนพวกเจ้า อัยยูฮัดดอลลูนไอ้พวกที่หลงผิดทั้งหลาย อัลมุกัซซิบุนไอ้พวกที่มันกล่าวหาบัญญัติของพระองค์อัลลอฮ์เป็นเรื่องโกหก มุกัซซิบุนที่ก็แปลว่าพวกปฏิเสธ พวกไม่เชื่อ กะซิบะตัวเดิมแปลว่าโกหก กัซบะแปลว่าทำให้เป็นโกหก มุกัซซิบพวกที่ทำให้บัญญัติของอัลลอฮ์เป็นเรื่องโกหก ที่มันไม่เชื่อนะตัวเดิมนะมาจากว่ามันกล่าวหาว่าเป็นเรื่องโกหก มันถึงไม่เชื่อไงว่ามีวันกิยามะห์ มันถึงไม่เชื่อไงว่ามีการชำระบัญชี มันถึงไม่เชื่อไงว่ามีการตอบแทนจะต้องเจอสิ่งนั้นเจอสิ่งนี้ เห็นไหมครับ <coughs> อัลลอฮ์บอกว่า อายุฮัดดอลูนันมุกัซซิบูนไอ้พวกที่หลงผิดไอ้พวกที่กล่าวหาบัญญัติอัลลอฮ์เป็นเรื่องโกหก อันเนื่องจากมันไม่เชื่อใช่ไหมวันนั้นอัลลอฮ์บอกว่าละอากิลูนแน่นอนพวกมันต้องกิน มินชยัรกินจากต้นไม้ชนิดหนึ่งมินซักกูมที่มีชื่อว่าต้นซักกูม นะครับ ต้นซักกูมเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้นในนรกเท่านั้น นะครับมันถามนบีว่าต้นซักกูมเป็นยังไงนบีบอกว่า ผลของมัน ฟุ้งกระจุยเหมือนกับหัวชัยฏอน มันก็ขำใส่นบี แล้ว ต้นของมันขึ้นอยู่ในก้นบึ้งของนรก มันก็บอกว่าต้นไม้นี่พอแดดร้อนมันก็ตายแล้ว นรกมีแต่ไฟมันขึ้นได้ยังไง ท่านไม่ต้องไปคิดตามพวกมันหรอกครับ อิซาอารอดชัยอันเรามีจุดตรงนี้อิซาอารอดชัยอันฟะยะกูลุละฮูกุนฟะยะกูน เมื่อพระองค์ทรงมีพระประสงค์สิ่งใดพระองค์ก็ทรงประกาศสิทธิ์ว่าจงเป็น แล้วสิ่งนั้นมันก็จะเป็นไปตามพระบัญชาของพระองค์นะครับอัลลอฮ์บอกว่าพวกดอลลูน พวกมุกัซซิบูนตัวเดียวกันนี่แหละครับอัดดอลุนมุกัซซิบูนนะครับพวกหลงผิดพวกนี้จะกินผลไม้กินต้นไม้จากต้นซักกูม